มีสาม concept ใช่ไหม
สบายสบายทางการ
ใช้สำเนียงการอ่านสื่ออารมณ์ สบายๆน่าสนใจและน่าเชื่อถือ สบายๆ ไอ คิว ความฉลาดทางสติปัญญา เป็นความสามารถในการคิด
และมีสามารถวิเคราะห์ การคำนวณ และการใช้เหตุผล
ขอสบายกว่านี้ได้ปะ
และสามารถวิเคราะห์ การคำนวณ และการใช้เหตุผล
อี คิว ความฉลาดทางอารมณ์ เป็นความสามารถในการรับรู้เข้าใจอารมณ์ตนเองและผู้อื่น
สามารถควบคุมอารมณ์ และยับยั้งชั่งใจตนแสดงออกอย่างเหมาะสม
มันฟังดูเกร็งๆไง หันไปทางอื่นไหมล่ะ ไอ คิว ความฉลาดทางสติปัญญา เป็นความสามารถในการคิด
และสามารถวิเคราะห์ การคำนวณ และการใช้เหตุผล
อี คิว ความฉลาดทางอารมณ์ เป็นความสามารถในการรับรู้ เข้าใจอารมณ์ตนเองและผู้อื่น
สามารถควบคุมอารมณ์ และยับยั้งชั่งใจ และแสดงออกอย่างเหมาะสม
ซี คิว ความฉลาดในการริเริ่มสร้างสรรค์ มีความคิดจินตนาการ หรือแนวคิดใหม่ๆในรูปแบบต่างๆ
นักวิจัยพบว่าการเล่นและการทำกิจกรรม
อ่าบอมเป่าปากหน่อย มันเกร็งอ่ะ คือถ้าเราเกร็งปากจะรับรู้ได้ทางน้ำเสียงนะคะ ซี คิว ความฉลาดในการริเริ่มสร้างสรรค์ มีความคิดจินตนาการหรือแนวคิดใหม่ๆในรูปแบบต่างๆ
นักวิจัยพบว่าการเล่นและการทำกิจกรรม
บอมลองทำเสียงเหมือนพี่แคร์นะ นักวิจัยพบว่า
นักวิจัยพบว่า
อย่าเน้นดิ ไม่เน้นคำ
นักวิจัยพบว่า
เออ พูดสบายๆ การเล่นและทำกิจกรรม
นักวิจัยพบว่าการเล่นและทำกิจกรรม
การเล่นและทำกิจกรรม
การเล่นและทำกิจกรรม
ที่ส่งเสริมจินตนาการ
ที่ส่งเสริมจินตนาการ
อ่า เช่นการเล่นศิลปะ
การเล่นศิลปะ
เล่นของเล่น
เล่น
การเล่านิทาน
การเล่านิทาน
ทำให้มี ซี คิว ที่ดี
จะทำให้มี ซี คิว ที่ดี
เรากำลังฝึกอะไรอยู่
เหมือนเว้นวรรคไหมครับพี่
การใช้เสียงให้สบายสบายวรรคต่อวรรค ขอสบายอีกนิดนึง
ซี คิว ความฉลาดในการริเริ่มสร้างสรรค์ความคิดจินตนาการหรือแนวคิดใหม่ๆในรูปแบบต่างๆ
โอเค แนวคิดใหม่ๆ รูปแบบต่างๆ อันนี้ปัญหาเดิม บอมจะกดเสียงลงต่ำแบบต่ำหาย
ครับ
ต่ำหายถ้าเรารู้ว่าเราจะเผลอปล่อยลง
ครับ
เราดึงขึ้น แต่ดึงขึ้นอย่าเยอะ เพราะมันจะเป็นเสียงเหินนะ
อ๋อ
จินตนาการหรือแนวคิดใหม่ๆ ปัญหาเราคือจินตนาการหรือแนวคิดใหม่ๆ ห้ามลงจากแกนที่เราตั้งไว้ แนวคิดใหม่ๆ นี่จะจะต่าง ไหนต่างอยู่แค่นี้นะ เอาใหม่นะคะ บอมเปิดค่ะ
ซี คิว ความฉลาดในการริเริ่มสร้างสรรค์มีความคิดจินตนาการหรือแนวคิดใหม่ๆในรูปแบบต่างๆ
เอาใหม่
จินตนาการหรือแนวคิดใหม่ๆ
แนวคิดใหม่ๆ
แนวคิดใหม่ๆ ใหม่ใหม่
แนวคิด
แนวคิดใหม่ๆ
ถ้ากลัวมันตกใหม่ใหม่ใหม่แรกให้ลงมาเลย แนวคิดใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ เราทำแนวคิดใหม่ใหม่ ถ้าเราไปเอาใหม่ลงอ่ะนะใหม่ๆต่างๆมันเป็นคำซ้ำใช่ไหมคะ
ครับ
มันออกสองครั้งไงเราก็เลยปล่อยมันตกไง
จินตนาการหรือแนวคิดใหม่ๆ ในรูปแบบต่างๆ
อืมมยมกมีความสำคัญ ไม่ให้ตก
ครับ
เอ็ม คิว ความฉลาดทางศีลธรรมจริยธรรมคือมีความประพฤติดีรู้จักผิดชอบมีความซื่อสัตย์
เป็นแนวคิดที่มุ่งตอบคำถามว่าการที่คนเรา ไอ คิว ดี ไอ คิว สูง ถ้ามีระดับจริยธรรมต่ำ ก็อาจใช้ความฉลาดไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
อ่านสบายๆว่าเฮ้ยเราอยากให้คุณคิดตามฉันนะเป็นแนวคิดที่มุ่งตอบคำถามว่าการที่คนเราทำไมพี่ถึงไม่เว้นวรรคที่ต้องการจะรวบความคิดไปเลยว่าเฮ้ยอย่าพึ่งนะฟังฉันก่อนนะฟังให้จบนะอะไรเงี้ยนะคะเป็นแนวคิดที่มุ่งตอบคำถามว่าการที่คนเรา ไอ คิว หรือ อี คิว สูงแต่ถ้ามีระดับจริยธรรมต่ำ ก็อาจใช้ความฉลาดไปในทางที่ไม่ถูกต้องเสียงยังไม่ตัดสินแต่ถ้าแต่ถ้าแบบอยากให้เชื่อถือจะใช้โหมดเชื่อถือคือเสียงตัดสิน นี่คือลักษณะของสบายๆนะคะ บอมลองอ่านประโยคนี้
เป็นแนวคิดที่มุ่งตอบคำถามว่าการที่คนเรา ไอ คิว ดี อี คิว สูง แต่ถ้ามีระดับแต่ถ้ามีระดับจริยธรรมต่ำ ก็อาจใช้ความฉลาดไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
เสียงดีแล้ว
เป็นแนวคิดที่มุ่งตอบเป็นแนวคิดที่มุ่งตอบคำถามว่าการที่คนเรา ไอ คิว ดี อี คิว สูง แต่ถ้ามีระดับจริยธรรมต่ำ ก็อาจใช้ความฉลาดไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
พี คิว ความฉลาดที่เกิดจากการเล่น
เกิดจากความเชื่อที่ว่าการเล่นพัฒนาความสามารถของเด็กได้หลายด้าน
ดีค่ะดีมาก ถ้าเราอยากให้มันน่าสนใจแบบแบบง่ายๆสุดก็คือเล่นโทนสูงลองเริ่มที่โทนสูงให้มันดูง่ายขึ้นนะคะ ไอ คิว ความฉลาดทางสติปัญญาเป็นความสามารถในการคิด
และมีความสามารถวิเคราะห์การคำนวณและการใช้เหตุ
บอมเพิ่มได้อีก
และมีความสามารถวิเคราะห์การคำนวณและการใช้เหตุผล
มันมันยังฟังดูเครียดเอาไปเล่นหางเสียง
และมีความสามารถวิเคราะห์การคำนวณและการใช้เหตุ
ใช่การอ่านให้กระชับเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดของคนทำงานใช้เสียงเลยบอมกำลังได้ตรงนั้นนะคะเอาใหม่
และมีความสามารถวิเคราะห์การคำนวณและการใช้เหตุ
ถ้ากระแทกมันเครียด
ได้ <laughs> พอมันตั้งใจแล้วมันก็กระแทก ไอ คิว ความฉลาดทางสติปัญญาเป็นความสามารถในการคิด
เป็นความสามารถในการคิด
เป็นความสามารถในการคิด
ใช่อ่าเอาใหม่เอาใหม่
ไอ คิว ความฉลาดทางสติปัญญา และเป็นความสามารถในการคิดนักวิจัยพบว่าการเล่นและการทำกิจกรรมที่ส่งเสริมจินตนาการ เช่นการเล่นศิลปะ เล่นของเล่น การเล่านิทาน จะทำให้มี ซี คิว ที่ดี
สลับกันนะ นักวิจัยพบว่าการเล่นและการทำกิจกรรมที่ส่งเสริมจินตนาการ
เช่นการเล่นศิลปะ การเล่นของเล่น การเล่านิทาน จะทำให้มี ซี คิว ที่ดี
เยี่ยมเลย ซี คิว ความฉลาดในการริเริ่มสร้างสรรค์ มีความคิด จินตนาการ เป็นแนวคิดใหม่ๆในรูปแบบต่างๆ
นักวิจัยพบว่าการเล่นและการทำกิจกรรมที่ส่งเสริมจินตนาการ เช่น การเล่นศิลปะ เล่นของเล่น การเล่านิทาน จะทำให้มี ซี คิว ที่ดี
กลายเป็นเกร็งประโยคหน้านิดนึง
ได้ครับ ขอซ้อมอีกรอบ
ส่งอารมณ์ก่อน ซี คิว ความฉลาดในการริเริ่มสร้างสรรค์ มีความคิดจินตนาการ หรือแนวคิดใหม่ๆ ในรูปแบบต่างๆ
นักวิจัยพบว่าการเล่นและการทำกิจกรรมที่ส่งเสริมจินตนาการ เช่น การเล่นศิลปะ เล่นของเล่น การเล่านิทาน จะทำให้มี ซี คิว ที่ดี
เยี่ยมเลย เอ็ม คิว ความฉลาดทางศีลธรรม จริยธรรม คือมีความประพฤติดี รู้จักผิดชอบ มีความซื่อสัตย์
แนวคิดที่มุ่งตอบคำถามว่าการที่คนเรา ไอ คิว ดี ไอ คิว สูง แต่ถ้ามีระดับจริยธรรมต่ำ ก็อาจใช้ความฉลาดไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
พี คิว ความฉลาดที่เกิดจากการเล่น
เกิดจากความเชื่อที่ว่าการเล่นพัฒนาความสามารถของเด็กได้หลายด้าน
มอมอ่าน พี คิว ดิ
พี คิว ความฉลาดที่เกิดจากการเล่น
เกิดจากความเชื่อที่ว่าการเล่นพัฒนาความสามารถของเด็กได้หลายด้าน